สวัสดีครับนักเรียนวันนี้พบกับครูภานุวัฒน์นะครับในรายวิชาศิลปะนะครับผมชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ วันนี้คุณครูภานุวัฒน์นะครับก็จะมาสอนเรื่องนะครับใบหน้าและร่างกายนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนพร้อมกันเลยนะครับ ครับก่อนที่เราจะเข้าไปเรียนในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับผมเราก็มารู้จัก ตัวชี้วัดของเรากันนะครับผมข้อหนึ่งนะครับวาดภาพนะฮะเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวนะฮะของตนเองและเพื่อนบ้านได้นะครับสองนะฮะเลือกผลงานทัศนศิลป์นะครับและบรรยายถึงสิ่งที่มองเห็นนะฮะ รวมถึงเนื้อหาเรื่องราวต่างๆนะครับผม ผังสาระการเรียนรู้นะฮะอ่านในหน่วยนี้นะครับผมอ่านในเรื่องของศิลปินรุ่นจิ๋วนะครับจากชั่วโมงที่แล้วนะที่เราได้เรียนไปนะครับก็คือ เรื่องของพื้นฐานการวาดภาพคนนะครับอ่าสีชมพูนะครับและเรื่องแรกที่เราได้เรียนไปก็คืออ่า รูปร่างนะของใบหน้านะฮะที่เราได้เรียนไปในชั่วโมงที่แล้วนะครับแล้ววันนี้ครูก็จะมาสอนในเรื่องต่อไปนะฮะก็คือเรื่องของอ่าใบหน้าบอกวัยแล้วก็ใบหน้าและร่างกายนะครับผม ครับผม เราก็มาเรียนในเรื่องแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของใบหน้าบอกวัยนะครับอ่า เราจะสังเกตได้ว่านะครับผู้คนวัยต่างๆนั้นนะมีทั้งวัยเด็กนะครับ คนหนุ่มสาวนะฮะผู้ใหญ่นะฮะ คนชรา ดังนั้นนะฮะเวลานักเรียนจะวาดภาพนะฮะต้องวาดใบหน้าคนที่แสดงถึงวัยต่างๆนะฮะให้ชัดเจนนะครับผมให้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราจะวาดนะครับ ดูตัวอย่างนะครับเห็นไหม รูปแรกเลยเป็นรูปของวัยทารกนะครับผมอ่าเป็นยังไงวัยทารกจะมีผมไม่ค่อยเยอะใช่ไหมอ่าดูผมดูผมมีผมนิดนึงใบหน้าดูเยาว์วัยนะดูอ่อนวัยอ่าเหมือนเด็กนะครับผมรูปที่สองนะฮะจะเป็นวัยเด็กนะอ่ะเริ่มโตขึ้นมาหน่อยละอ่าก็จะมีรูปร่างใบหน้าที่อ่าพัฒนาขึ้นมาแล้วอ่าเริ่มดูเป็นวัยของเด็กมากขึ้นนะครับอ่าเริ่มมีผมที่ยาวขึ้นนะเริ่มมีคิ้วอ่ามีจมูกมีตะปากนะ ที่มันชัดเจนขึ้นนะครับผม วัยต่อไปคือวัยหนุ่มสาวเนาะก็เริ่มเป็นอ่าวัยรุ่นแล้วเนาะเริ่มเป็นอ่า ผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงละอ่าเริ่มเป็นวัยรุ่นนิดหน่อยละอ่าวัยหนุ่มสาวนะ อ่าก็จะดูอ่า อ่ามีเขาเรียกอะไรมี มีการแยกวัยที่ชัดเจนขึ้นนะอ่า อ่าวัยผู้ใหญ่เนาะอ่าวัยผู้ใหญ่ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่เปลี่ยนไปมากขึ้นตามอายุนะครับจนถึงวัยชรานั่นเองนะครับผมอ่าก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่แก่หน่อยเนาะอ่าตามวัยเลยนะครับผมเวลาเราวาดก็เราถ้าเราจะวาดวัยเด็กก็อ่า ก็ต้องวาดให้เหมือนกับวัยเด็กไม่ใช่วาดเด็กเป็นคนแก่อย่างเงี้ยนะครับ วาดเด็กซะแก่เชีย อ่าโอเคไปสไลด์ต่อไปเลยนะครับ อ่าคราวนี้ในการวาดภาพใบหน้านะฮะ อ่าเราเนี่ยควรใช้เส้นง่ายๆพอนะครับไม่ต้องเอาเส้นที่ยุ่งยากมากเกินไปเอาเส้นที่เรียบๆง่ายๆนะเหมือนชั่วโมงที่แล้วที่ครูให้นักเรียนได้ฝึกวาดในเรื่องของใบหน้าไปแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็วาดตามความรู้สึกของเราถ้าเราต้องการให้ใบหน้านั้นยิ้มแย้มแจ่มใสหรือกำลังมีความสุขนะก็ต้องวาดหน้าอ่าหน้าของเราอ่ะ หรือภาพนั้นนะฮะให้มันมีความสุขถ้ากำลังเศร้าก็ต้องวาดให้เศร้าอยู่นะครับผมอ่าตามอารมณ์ของเราเลยนะครับผมอ่าวาดให้ตรงกับจุดประสงค์ที่เราจะวาดนะครับ อันนี้เรามาดูในเรื่องของใบหน้าและร่างกายนะคราวนี้ เรารู้แล้วว่าใบหน้าเราเนี่ยเออต้องวาดยังไงนะอ่า ใบหน้าต้องวาดอ่ามีหลายรูปทรงใช่ไหมที่ครูสอนไปในช่วงที่แล้วมีทั้งรูป ทรงกลมวงรีรูปสี่เหลี่ยมต่างๆนะครับบางคนเป็นรูปหน้าสามเหลี่ยมก็มีนะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับที่เราจะวาดนะว่าต้องการให้เป็นรูปร่างยังไงนะครับผมอ่า คราวนี้ เมื่อเราเนี่ยวาดภาพใบหน้าคนแล้วนะฮะมีลักษณะต่างๆได้แล้วคราวนี้เราก็ต้องมา ฝึกวาด ภาพให้สมบูรณ์มากขึ้นก็คือวาดร่างกายด้วยนะครับผมอ่ามีใบหน้าแล้วก็มีร่างกายต่อไปนะครับผม ครับคราวนี้เราก็มาดูขั้นตอนการวาดภาพร่างกายนะครับผมอ่าจะมีอยู่สองตัวอย่างนะครับก็คือการวาดเพศหญิงแล้วก็เพศชายนะครับผม อ่ามันเรามาดูการวาดเพศหญิงก่อนนะฮะอ่าขั้นที่หนึ่งนะครับอ่าวาดใบหน้าก่อนนะครับเป็นรูปวงกลม วาดลำตัวนะครับผมอ่าจะสังเกตได้ว่าในส่วนที่หนึ่งฮะจะมีแค่ อ่าสอง สองส่วนนะก็คือส่วนที่เป็นส่วนใบหน้าแล้วก็ส่วนลำตัวนะครับอ่าขั้นที่สองนะครับเริ่มวาดแขนเข้ามาละใส่แขนทั้งสองข้างนะฮะ อ่าขั้นที่สามนะฮะเริ่มใส่ขาเข้าไปครับ และขั้นที่สี่นะฮะขั้นสุดท้ายนะฮะเริ่มใส่ทรงผมเข้าไปนะฮะ ในภาพนี้เราต้องการให้เป็นเพศหญิงใช่ไหมฮะก็ใส่ทรงผม ของเพศหญิงเข้าไปนะฮะต้องการใส่ทรงอะไรนะก็ขึ้นอยู่กับนักเรียนนะครับผมอ่าใส่ตาใส่จมูกใส่ปากนะครับแล้วก็ใส่เสื้อผ้านะครับตามที่เราต้องการเลยนะครับผมต้องการให้ตัวละครหรือภาพของเราใส่ชุดอะไรนะครับผม ต่อไปนะฮะการวาด ของเพศชายเนาะอ่าวาดเด็กผู้ชายนะก็เหมือนกันเลยนะฮะเหมือนกันกับการวาดเพศหญิงนะครับก็คือขั้นที่หนึ่งก็คือวาดใบหน้าแล้วก็ลำตัวเหมือนเดิมนะครับผมสองนะฮะเริ่มวาดแขนนะฮะ หรือ นักเรียนเนี่ยอยากให้ แขนอยู่ในท่าทางลักษณะไหนก็ขึ้นอยู่กับนักเรียนนะครับจะยกมือสองข้างไม่ยกก็ได้นะครับแล้วก็ขั้นที่สามนะครับอ่าใส่ขาเข้าไปนะครับผมใส่รองเท้าให้กับตัวละครเราซะ และขั้นสุดท้ายนะขั้นที่สี่นะครับผม เราก็ใส่ทรงผมเข้าไปนะฮะเพื่อเป็นการระบุเพศให้ชัดเจนนะครับผมใส่คิ้วนะฮะใส่ตาใส่จมูกนะครับ ใส่หูนะฮะแล้วก็ใส่เสื้อผ้าตามที่เราต้องการนะ ว่าต้องการ ใส่ชุดอะไรให้กับภาพของเรานะครับผมสีอะไรก็แล้วแต่เรานะครับแล้วก็ระบายตกแต่งให้สวยงามนะครับอันนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของการ วาด ร่างกายนะครับผม ครับ จากที่เราได้เรียนเสร็จแล้วนะครับในเรื่องของการ วาดภาพใบหน้าและร่างกายจบลงแล้วนะครับ เราก็จะมาเข้าสู่กิจกรรมนะครับ หรือ การบ้านนั่นเองครับกิจกรรมที่เราจะไปปฏิบัติกันนะฮะก็คือคุณครูให้นักเรียนนะครับฝึกวาด ภาพใบหน้าและร่างกายนะฮะ ของเพศหญิงและเพศชายนะครับวาดมาสองรูปนะครับผม โดยให้นักเรียนเนี่ยวาดลงในสมุดนะของนักเรียนเองนะครับผมพร้อมระบายสีให้สวยงามนะครับผม เมื่อทำงานเสร็จอย่าลืมขีดเส้นปิดเหมือนเดิมนะครับอ่าขีดเส้นปิดแล้วก็เขียนชื่อตัวเองนะฮะชื่อนามสกุลนะฮะชั้น แล้วก็เลขที่ให้เรียบร้อยอย่าลืมนะฮะเลขที่สำคัญนะครับเพราะว่าเวลาครูตรวจงาน บางครั้ง เวลาจะให้คะแนนมันจะได้มันจะได้หาชื่อได้ง่ายขึ้นนะครับผมพยายามเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะครับแล้วก็อย่าลืมเขียนวันที่นะฮะวันที่ของวันทำงานด้วยนะครับว่าส่งการบ้านวันไหนนะครับผม เพื่อคุณครูภานุวัฒน์นะจะได้เข้าไป ตรวจนะครับแล้วก็ให้คะแนนได้ถูกต้องนะครับ วันนี้นะฮะคุณครูภานุวัฒน์นะก็ได้สอนในเรื่องของ การวาดใบหน้าและร่างกายจบลงแล้วนะครับไว้พบกันใหม่นะฮะในชั่วโมงหน้านะครับ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ